สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Shopgenix ทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับแฟร์ช่องแฟร์88 ค่ะ วิธีการติดต่อแอดมิน Lazada จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือการโทร แบบที่ 2 คือการทักแชทในระบบ การติดต่อแอดมิน Lazada ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไม่ซับซ้อน ปัญหาทุกอย่างที่ผู้ใช้งานเจอไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบ Lazada การชำระบิล การซื้อสินค้า ทุกเรื่องใช้แค่เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวแล้วก็ทักแชทที่เดียวกันหมดเลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ติดต่อแอดมินของ Lazada นะคะ 02 018 0000 สามารถติดต่อได้วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 8 โมงถึง 4 ทุ่มเท่านั้นนะคะ ทุกวันอาทิตย์เป็นวันหยุดจะไม่สามารถติดต่อแอดมิน Lazada ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดต่อแอดมินช่องทางที่ 2 กันดีกว่าค่ะ ก็คือการทักแชทในระบบนะคะ ข้อดีของการทักแชทหาแอดมินในระบบ จะอารมณ์เหมือนเราคุยไลน์กับแอดมิน สามารถที่จะส่งรูป ส่งวิดีโอ ส่งไฟล์เอกสาร แล้วก็คุยโต้ตอบได้แบบเรียลไทม์นะคะ ขั้นตอนแรกก็กดเข้าไปในแอป Lazada เลยค่ะ แล้วให้ดูที่มุมขวาด้านล่างสุดนะคะ จะเห็นคำว่าบัญชีที่เป็นรูปคนนะคะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของแอปเลยค่ะ เลื่อนลงเลื่อนลง แล้วให้มองหาคำว่าช่วยเหลือ ตรงที่เป็นรูปกลมๆ แล้วก็มีเครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็ให้เรากดไปเลย หลังจากที่กดเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นระบบ AI Learning ของทาง Lazada นะคะ ใครที่สามารถเรียนด้วยตัวเองได้นะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะ เดี๋ยวแฟร์จะลองเข้าไปเรียนสักเรื่องนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการสั่งสินค้าสำเร็จไหม อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสั่งสินค้านะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ บอกประมาณนึงก็ถือว่าโอเคนะคะ น่าจะเข้าใจ เดี๋ยวแฟร์ลองเลื่อนลงไปเรียนตรงคำถามยอดฮิตดูซิ จะเรียนเรื่องอะไรดี เรียนเรื่องฉันต้องการยกเลิกคำสั่งซื้อ ลองกดเข้าไปนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ โอ้ ข้อมูลก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ ละเอียดมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ แล้วก็อ่านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจกระบวนการวิธีการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ กับการยกเลิกสินค้า ลองเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะคะ ในกรณีที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจยังมีคำถามเพิ่มเติม หรือว่ายังหาสิ่งที่เราต้องการแก้ไขปัญหาไม่เจอนะคะ ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่าแชทกับ Lazada แล้วเดี๋ยวแฟร์จะพาไปคุยกับแอดมินนะคะ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วเราไม่ต้องสนใจพวกระบบ AI ข้างบนนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่าติดต่อเจ้าหน้าที่ แล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ เลือกหัวข้อที่อยู่ในหมวดที่เราต้องการจะสอบถามแอดมินนะคะ วันนี้แฟร์เลือกเกี่ยวกับ Lazada Wallet ก็กดไป แล้วก็รอสักครู่นะคะ ปกติก็จะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาที เจ้าหน้าที่ก็จะทักกลับมานะคะ นี้ทักกลับมาแล้วนะ ถ้าหากว่ามันขึ้นว่า Lazada Shopping ออนไลน์สวัสดีครับ น็อตยินดีให้บริการอะไรประมาณนี้ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง standby คุยกับเราอยู่นะคะ ให้เราแจ้งปัญหาของเราไปได้เลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถเข้าไปเช็คเลขคำสั่งซื้อของสินค้า แล้วก็ส่งรูปส่งวิดีโอที่เราต้องการจะสอบถามแอดมินได้ด้วยนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าส่งรูปภาพค่ะ วันนี้แฟร์ก็จะสอบถามเกี่ยวกับคูปองเนาะ ก็จะส่งรูปคูปองไป ก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ คูปองส่วนลดนี้สามารถใช้ได้ไหม หลังจากที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้กดคำว่าจบการให้บริการนะคะ ตรงด้านขวาตรงนี้กดเข้าไปเลย ระบบจะถามเรานะคะว่ายืนยันการจบบทสนทนาจริงๆใช่ไหม ถ้าใช่ก็ให้กดคำว่าจบการให้บริการเลยค่ะ แอดมินก็จะปิดเคสของเราเรียบร้อยค่ะ เย้ วิธีการทักหาแอดมิน Lazada ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใครที่มีคำถามอยากจะสอบถามแฟร์เพิ่มเติมนะ ก็ให้สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแฟร์จะกลับมาตอบทุกคนนะ บ๊ายบาย เราเจอกันค่ะทุกคน
Lazada.